สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot หน่อยเชื่อแน่ว่าทุกคนเนี่ย มีเรื่องราวมากมายในชีวิตเนาะ อ่าแล้วการที่คนคนหนึ่งเนี่ยใช้ความทุ่มเทเพียรพยายามในการที่จะทำอะไรนะคะ ทุกๆอย่างให้ผ่านไปได้ในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยหน่อยเชื่อแน่ว่าทุกคนต้องทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรคือสิ่งที่คุณทำและแสดงออกมาให้คนอื่นได้รับรู้นะคะ วันนี้หัวข้อเลยก็จะเป็นในเรื่องของความเก่งของคุณที่ใครๆต่างก็ยอมรับนะคะ มาดูกันดีกว่า วันนี้หน่อยได้ไพ่น้องใหม่นะคะ ได้ไพ่ไม่ใช่น้องใหม่ น้องใหม่ของไพ่หน่อยแหละนะคะ ไพ่แตงโมนะคะ เป็นไพ่ของคนไทย ซึ่งมันมีด้วยกันสอง สองกล่องนะคะ เป็นแบบสุ่ม แล้วหน่อยก็ได้ภายในใจเนี่ยอยากได้ไพ่อันนี้แหละ อ่า ภายในใจเนี่ยอยากได้ปกอันนี้นะคะ ภายในใจเนี่ยอยากได้ปก หน้าปกอันนี้แล้วก็ได้จริงๆ เป็นน้องแตงโมนะคะ ซึ่งกำลังทานแตงโม เป็นไพ่ของคนไทยค่ะ มี หนึ่งร้อยเก้า ใบนะคะ หนึ่งร้อยเก้า ใบ ความเก่งของคุณที่ใครๆต่างก็ยอมรับ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่า ความเก่งของคุณที่ใครๆต่างยอมรับ มาดูกัน การระบาย เออ หน่อยเห็นภาพนี้แล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าความเก่งของคุณเนี่ย หน่อยว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะยอมที่จะแสดงความรู้สึก นะคะ ของตัวเองให้กับคนอื่นๆรับรู้ คุณอาจจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึก เป็นคนที่พูดน้อย หรือว่าเป็นคนที่ต้องแบกรับนะคะ ภาระแบกรับความรู้สึก หรืออาจจะเป็นผู้นำครอบครัว ผู้นำองค์กรนะคะ มีหัวโขนหลายหัวโขนในคนหนึ่งคนเนี่ย เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าคนคนหนึ่งหลายหน้าที่หลายหัวโขน การที่เราแบกรับอะไรไว้มากๆอะค่ะ ตอนที่เรามีความรู้สึกท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจ หลายๆคนก็อาจจะมีการไประบายกับใครหลายๆคน แต่สำหรับคุณนะคะ ความเก่งนะคะ ของคุณที่ใครๆต่างยอมรับเลยคือ ถ้าเป็นคนใกล้ชิด เขาจะสัมผัสได้ในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ แต่คุณก็ไม่ใช่คนที่จะมาระบายออกให้คนรอบข้างหรือคนที่เรา คนที่คุณรักเนี่ย ได้รับรู้ นะคะ แต่เขาสัมผัสได้ แล้วเขาก็เห็นถึงความไม่ย่อท้อของคุณ ถึงแม้คุณจะไม่ได้ระบายอะไรให้ใครต้องรับรู้ คุณก็สามารถพาตัวเองผ่านวิกฤต ผ่านปัญหา ผ่านอุปสรรคอันนั้นไปได้ แล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณต่างหากที่เป็นคนที่รับฟังปัญหาของคนอื่นๆอยู่เสมอ คุณเป็นผู้ที่เหมือนกับต้นไม้ต้นนี้อะค่ะ มีความมั่นคง มีความรู้สึกปลอดภัย มีความรู้สึกอบอุ่น นะคะ คุณก็อาจจะเป็นคนที่พออาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะศิลานีเหรอ เป็นคนที่รับฟังปัญหาของคนอื่นๆได้ แต่เมื่อตัวเองมีปัญหาหรือว่าพบเจอสิ่งที่เป็นความทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ย คุณจะไม่ระบายให้ใครรับฟัง คุณจะเป็นในลักษณะของการปลีกวิเวกนะคะ หรือว่าไปหาที่สงบในการที่จะปรับโหมด ปรับอารมณ์ หรือว่าหาคำตอบให้กับตัวเองอะนะคะ อืม มาดูกันอีกว่า ความเก่งของคุณที่ใครๆต่างยอมรับ อีกอย่างหนึ่งหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนที่ ชอบขอความช่วยเหลือจากใครอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณผ่านมันมาได้ด้วยตัวคุณเอง โอเค มันอาจจะมีในลักษณะของมีคนที่คอย support อาจจะเป็นพ่อแม่ พี่น้องกัลยาณมิตร คู่ คู่สมรสอะ หรือว่าเป็นเพื่อนคู่คิดหรืออะไรก็แล้วแต่คุณมีคนที่คอย support แต่น้อยครั้งมากที่คุณจะนำสิ่งที่เรียกว่าเป็นความทุกข์ นะคะ ไประบายให้กับเขาเหล่านั้น เพราะคุณยังเชื่อในศักยภาพของตัวเอง มันก็เลยทำให้คนรอบข้างเนี่ยสัมผัสได้ถึงความเก่ง ความสามารถของคุณเลยก็คือ คุณสามารถจัดการอะไรได้ได้ด้วยตัวของคุณเอง นะคะ มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คุณก็จะไม่เอาสิ่งที่เป็นความทุกข์หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีอะมากระทบคนที่คุณรักแน่นอน นะคะ คนอื่นๆเขาสัมผัสได้ค่ะ เพียงแต่ว่าบางทีเขาอาจจะกล้าถามเราไหม หรือไม่กล้าเนี่ย มันมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณสร้างความ ความรู้สึกให้กับคนอื่นๆยังไง ถ้าเป็นคนที่อยู่มีพื้นที่นะคะ เป็นคนที่อยู่ คนละสเปซอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะให้พื้นที่นะคะ ของเขาว่าก้าวเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหน นะคะ อืม มันก็คล้ายๆกับประมาณว่า ถ้าไม่สนิทจริงจะไม่ได้รับนะคะ จะไม่ได้รับการระบายจากคุณน่ะ อืม จะเป็นในลักษณะเหมือนกับแบบ จะไม่ได้รับรู้ปัญหาหรืออะไรต่างๆในชีวิตของคุณแน่นอน ถ้าไม่สนิทจริง หรือถ้าคุณไม่สุดจริงๆอะค่ะ อืม ความเก่งของคุณที่ใครๆต่างยอมรับ ความพยายาม อืม เห็นไหม หน่อยว่ามันไปในทิศทางเดียวกันน่ะ คือคุณอาจจะเป็น เด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่มีการเลี้ยงแบบปล่อย นะคะ ค่อนข้างที่จะอิสระ เพราะฉะนั้นพอเรามีชีวิตที่อิสระสิ่งหนึ่งที่อาจจะแตกต่างจากเด็กที่เลี้ยงมาถูกประคบประหงมเลยก็คือเด็กกลุ่มนี้จะมีความกล้า นะคะ อาจจะด้วยกล้าที่ที่รู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่ นะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กจริงๆส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้หรอกค่ะว่า สิ่งที่ทำไปนะมันจะมีผลยังไง แต่ว่าถึงแม้ว่าโตขึ้นมาแล้วถึงคุณจะรู้ว่าอะไรที่มันเป็นความเสี่ยง แต่ถ้ามันต้องลองหรือต้องทำคุณก็ไม่กลัวค่ะ คุณจะใช้ความพยายามในการที่จะพาตัวเองเอาชนะความกลัว หรือหาข้อมูลในการที่จะทำให้สิ่งที่เขาบอกว่ามันมีความเสี่ยงเนี่ยเสียหายน้อยที่สุดหรือว่าทำให้เต็มที่อะค่ะ เพราะฉะนั้นในชีวิตของคุณนะคะ นอกจากจะเป็นคนที่ต้องทำอะไรด้วยตัวเอง ผ่านพ้นเรื่องราวอะไรต่างๆมาด้วยตัวเอง แล้วก็ยังเป็นคนที่เห็นไหมคะ ความกลัวมีนะคะ แต่ว่าต้องมันชีวิตของคนนะคะ มันต้องกดความกลัวเพื่อที่จะเดินไปข้างหน้า มันไม่ใช่ คือคนทุกคนไม่ใช่ว่าจะ ทางชีวิตมันราบรื่นเสมอไปนะ เพราะคนที่เกิดมาในครอบครัวที่ที่ต้องมีการดิ้นรน หรือว่าต้องต่อสู้ด้วยตัวเองเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีบาดแผลในชีวิตค่อนข้างเยอะ คล้ายๆกับนักรบนะคะ นักรบร้อยสนามอย่างเงี้ยนะคะ เป็นในลักษณะที่มีชั้นเชิงนะคะ ถึงแม้ศึกครั้งหน้า ถึงแม้สิ่งที่อยู่ข้างหน้า มันจะเป็นอะไรที่เราไม่รู้ว่าศัตรูหรือว่าคู่แข่ง หรือว่าสิ่งที่จะพบข้างหน้าเป็นอะไร เรารู้แค่ว่าปัจจุบันนี้เราต้องมีความพยายามในการที่จะทำให้มันดีที่สุด ผลออกมาจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ มันก็เลยทำให้คนรอบข้างนี่สัมผัสได้ว่าคุณถ้าต้องได้รับนะโครงการโครงการหรือว่าหน้าที่อะไรก็แล้วแต่นะคุณจะทำให้เต็มที่ทำให้เต็มที่ไว้ก่อนนะคะ ผลออกมาจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกที อย่างน้อยก็ใช้ความพยายามจนสุดความสามารถแล้วนะคะ อืม ความเก่งของคุณที่ใครๆต่างก็ยอมรับ หน่อยว่าคุณน่าจะเป็นนักปฏิบัติด้วยแหละ คือในสังคมสมัยนี้อะค่ะ มันก็มีในลักษณะของ หน่อยว่าคนเริ่มเข้าหาสายทางธรรมมากยิ่งขึ้น ไม่รู้ว่าด้วยเทคโนโลยีที่มันล้ำสมัยหรือการที่คนคนเราในในโลกปัจจุบันนี้มันมีสิ่งเร้า มันมีกิเลส มันมีตัณหาเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งจะสามารถเดินเดินเดินทางของชีวิตไปได้โดยที่โดนสิ่งเร้าและยังไม่มีผลกระทบต่อชีวิตหน่อยว่าคนคนนั้นต้องมีจิตที่แข็ง มีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นหน่อยว่าคนส่วนใหญ่จะเริ่มหันกลับเข้ามาปฏิบัติมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำอาสาสมัครสาธารณประโยชน์นะคะ ชอบไปทำบุญ หรือบางคนก็อาจจะเคยบวชนะคะ หรือว่าผู้หญิงก็อาจจะเคยนุ่งขาวห่มขาว บวชชีพราหมณ์อะไรต่างๆ หรือบางคนก็อาจจะมีวิถีในการที่ไปทำบุญตามวัดนะคะ ตามบ้าน ตามหมู่บ้านต่างๆนะคะ ไปทำความสะอาดไปอะไรอย่างเงี้ย หน่อยมีความรู้สึกว่าถึงแม้ชีวิตคุณ ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหน ไม่ว่าจะ ต้อง มีภารกิจหน้าที่มากมายแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณยังแสดงให้คนอื่นๆเขาเห็นเลยก็คือ คุณเดินทางสายกลางได้อย่างมีความสม่ำเสมอ นะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะ ถ้าใครยิ่งเป็นคนที่มีภาระแบกรับภาระมากมายนะคะ แล้วก็ชีวิตเนี่ยต้องได้พบเจอกับเรื่องราวตื่นเต้น หรือว่าเรื่องราวที่ต้องท้าทายความสามารถอยู่ตลอดเวลาน่ะ ยังมีกระจิตกระใจนะคะ ห้านาที สิบนาทีนะคะ สามสิบนาทีก่อนนอนอะไรก็ว่ากันไป ขอให้ได้ทำ ขอให้ได้ปฏิบัติ เพราะคุณรู้สึกว่าการปฏิบัติ การคิดดีทำดีปฏิบัติดีเนี่ย ทำวันละนิดละหน่อยนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการสะสมบุญบารมีนะคะ ของตัวเอง มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสบาย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสงบมากก็ได้ ตอนที่พบเจออุปสรรคปัญหามาบางทีมันอาจจะทำให้รู้สึกว่ามันสามารถที่จะเคลียร์พลังงานลบได้อย่างรวดเร็วนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นในลักษณะของทานมัง ทานเจ สวดมนต์ทุกวันพระ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้ทุกวันพระ หรือว่าทุกวันพระไปทำบุญตามวัดนะคะ หรือว่าโอนไป ช่วยทำโรงทานนะคะ มูลนิธิต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย คุณไม่เคยตก คุณไม่เคยบกพร่องนะคะ ในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้นะคะ เพราะคุณเชื่อว่าการสะสมถึงแม้จะทีละน้อย แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆอะค่ะ ยังไงมันก็เพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะคะ คุณทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย อืม ถ้าสามใบเนี้ย หน่อยมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณมีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงเลยนะ เพราะว่าภาวะผู้นำเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความอดทน มีความกล้าในการตัดสินใจ แล้วก็มีความเสมอต้นเสมอปลายนะคะ อืม ก็เลยทำให้อาจจะให้ทำให้ลูกน้องคนรอบข้างบริวารเขารับรู้ได้ถึง พลังแห่งคนที่มีจิตใจดีพร้อมที่จะเป็นผู้ให้อะ แล้วในขณะเดียวกันก็คือ เมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้พระเดชพระคุณอย่างเงี้ยค่ะ พระเดชอย่างเงี้ย คุณก็สามารถใช้ นะคะ ได้ถูกจังหวะเวลา ใช้อำนาจ ใช้พระเดช ใช้การออกคำสั่ง หรือว่าใช้การควบคุมความเด็ดขาดเนี่ย คุณใช้ได้อย่างถูกต้องถูกเวลา นะคะ มันก็ทำให้คนอื่นเกรงใจขึ้นมานะ เพราะบางทีเนี่ยการที่เป็นคนดี การที่เป็นคนรับฟังปัญหาคนอื่น การที่เป็น แสดงออกให้คนอื่นๆมองเห็นว่าเป็นคนชอบทำบุญจิตใจดี หรือว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย บางทีอ่ะมันจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่ มันอาจจะทำให้คนอื่นๆเนี่ยอยากที่จะเข้ามาเพื่อที่จะเอารัดเอาเปรียบคุณ เพราะเห็นว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนใจอ่อน เป็นคนชอบช่วยเหลือ แต่เปล่าเลยค่ะ เขามองเห็นได้ว่าการที่คุณเป็นคนแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะเข้ามาเพื่อที่จะเอาเปรียบคุณได้เสมอไป เพราะครั้งไหนที่คุณรู้สึกว่ามันก้าวล้ำเส้นมากเกินไปอ่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณก็จะใช้นะคะ การเขาเรียกว่าเคลียร์คัตตัดจบเนาะ ไม่ให้คนอื่นๆเขามองว่าคุณเป็นคนที่ง่าย หรือว่าเป็นคนที่จะเอาเปรียบตอนไหนก็ได้ไม่ใช่ค่ะนะคะ อืม ใบที่สี่ เห็นไหม หน่อยว่าคุณยังไงก็เดินทางสายธรรมะ แบบ เดินทางสายกลางแน่นอน เพราะคนที่ผ่านเรื่องราวอะไรมามากๆอะค่ะ บางทีมันจะมีพลังงานลบค่อนข้างที่จะเยอะในตัว เพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งที่สามารถที่จะ move on แล้วพาตัวเองเดินไปข้างหน้า แล้วพาคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเดินไปได้เนี่ย หน่อยว่าคนคนนั้นต้องมีความเก่งมีความสามารถในการที่จะปล่อยวาง อะไรหลายๆอย่าง ไม่ใช่แค่ปล่อยวางในเรื่องของทรัพย์สินหรือว่าสิ่งสิ่งรอบนอกที่เป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะคะ คำว่าปล่อยวางในที่นี้หมายถึงคุณสามารถที่จะเคลียร์คัดตัดจบอะไรที่มันเป็นพลังงานลบ ยิ่งคนที่เป็นหัวหน้า ยิ่งคนที่เป็นคนที่ต้องได้รับ นะคะ รับฟังปัญหาปรึกษาของคนอื่นๆเข้ามาประเดประดังเข้ามาในแต่ละวันเนี่ย ถ้าคุณไม่สามารถที่จะเคลียร์พลังงานลบของตัวคุณเองออกได้ในแต่ละวัน คุณเชื่อไหม วันนั้นน่ะจะเป็นอะไรที่ ร่างกายมันรู้จะมันจะรู้สึกเหนื่อย มันจะรู้สึกอ่อนล้าหมดเรี่ยวแรงแบบหัวสมองไม่โล่งไม่โปร่ง แต่คุณค่ะ เป็นคนที่คนอื่นๆมองเห็น เห็นถึงความสามารถ เห็นถึงความเก่งของคุณ คือไม่ว่าชีวิตของคุณจะพบเจออุปสรรคปัญหาแค่ไหน วันเช้าวันถัดมา คุณก็ยังเป็นคนที่มีเรี่ยวแรง มีพลังแรงใจในการที่จะแก้ปัญหา หรือว่าพาตัวเองเดินไปข้างหน้าอยู่ดี นะคะ เหมือนกับประมาณว่า อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าอ่ะ ฟ้าหลังฝนอะไรประมาณเนี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่กับความรู้สึกเสียใจไม่นาน แล้วคุณก็ต้องเคลียร์ ต้องได้ ได้เดินหน้าต่อ ต้องได้ move on เพราะว่าคุณยังมีภาระหน้าที่หรือว่าคนที่อยู่ข้างหลังที่เขารอคอยความสำเร็จของคุณอยู่นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะ หรือว่าชอบไปท่องเที่ยวตามสถานที่ที่มันเป็นธรรมชาติ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณได้ปลดปล่อยจินตนาการ มันทำให้สมองคุณโล่ง มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะเคลียร์พลังงาน energy ลบๆได้อย่างรวดเร็ว หากคุณได้ไปอยู่ในที่ที่ธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรมากมายเลยค่ะ สวนสาธารณะ สวนข้างบ้าน การได้ปลูกต้นไม้ การได้แบบชมอ่าน้องปลา น้องหมา น้องแมวนะคะ อยู่ในบ้านอย่างเงี้ย หรือว่าการเดินเล่นที่สวนสาธารณะแถวบ้าน ตามสวนสุขภาพต่างๆ อย่างเงี้ย แค่เนี้ยมันก็เหมือนกับคุณได้แบบ เคลียร์พลังงานอื่นๆออกไปได้อะนะคะ เพราะคนที่ปฏิบัติ คนที่มี คนที่มีธรรมะในจิตใจอะค่ะ หน่อยว่ามันดีอย่างหนึ่งตรงที่ยิ่งเราอัดพลังคุณความดีธรรมะเข้าไปในจิตใจมากแค่ไหน เรายิ่งเหลือพื้นที่ไว้สำหรับพลังงานลบน้อยลงน้อยลงจนไม่เหลือพื้นที่ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นพลังงานลบที่จะเข้ามาในในตัวคุณอะมันก็เลยจะเข้าได้ยาก คุณก็เลยทำให้ใครหลายๆคนมองเห็นถึงความสามารถของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ปรับตัวเก่ง คุณอาจจะเป็นคนที่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เร็ว คุณเป็นคนที่เมื่อมีใครมากระทบหรือว่าพูดจาหรือว่าพูดสิ่งไม่ดีต่อหน้าเนี่ย คุณจะไม่ตอบโต้ไปเลยนะคะ คุณจะนิ่ง คุณจะสงบนะคะ เพราะว่าผลดีของการที่คุณปฏิบัติ ผลดีของการที่คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็รับรู้สิ่งต่างๆมามากอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ใช่คนที่เมื่อรับพลังงานลบหรือว่าสิ่งไม่ดีคำพูดสายตา การตัดสินการทำสิ่งไม่ดีของคนอื่นมา คุณจะไม่ใช่คนที่ไฟท์หรือว่าปะทะต่อหน้าเลย แต่คุณจะใช้สติ แล้วก็ใช้กลวิธีกลเม็ดในการที่จะตอบโต้คนเหล่านั้นไป เป็นประมาณว่าใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวอะค่ะนะคะอ่ะมาดูกันอีกว่าคนรอบข้างมองเห็นถึงความเก่งความสามารถของคุณอย่างไร บางทีหน่อยมีความรู้สึกว่าคนรอบข้างที่เขาชอบมาปรึกษาคุณเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะรับเรื่องราวอะไรคนมามากมายอะค่ะ คุณจะไม่ใช่คนที่เอาไปพูดต่อ แล้วคุณก็จะไม่ใช่คนที่เก็บเรื่องลบๆนั้นไว้ คุณสามารถปล่อยออกได้อย่างรวดเร็ว มันก็เลยทำให้เขา พวกเขาเหล่านั้นรู้สึกได้ว่าการที่มาปรึกษา การที่มาพูดคุยกับคุณนะคะ เขาเชื่อแน่ว่ามันจะไม่กระทบต่อตัวคุณนะคะ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่มีพลังงาน energy พลังงานบวกล้นหลามก็ได้ <laughs> นะคะอ่ะมาดูกันสิ ความเก่งของคุณ การให้อภัยเนาะ อย่างที่หน่อยบอกว่าคุณมีพื้นที่ คุณมีพื้นที่ของคุณ พื้นที่ในที่นี้คืออะไร อย่างที่หน่อยบอกเมื่อกี้ว่าการที่เราเป็นคนที่ใจอ่อนชอบช่วยเหลือ หรือว่าเป็นคนที่รับฟังปัญหาคนอื่นๆเนี่ยนะคะ เป็นผู้นำคนอื่นๆ ไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ การที่เราต้องอยู่ในโลกที่มีการแข่งขันกันนะคะ นะคะ คุณเป็นคนที่ใจใจเหมือนกันนะ กล้าท้า กล้า กล้าที่จะเดินในเส้นทางที่มันถูกต้องด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไปแบบทำอะไรลับหลังนะคะ คุณจะไม่ใช่คนแบบนั้น คุณเป็นคนที่เดินตามเกม เดินตามกติกา เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ถ้าคุณผิดพลาด คุณจะน้อมรับความพ่ายแพ้นั้น แล้วก็นำกลับมาปรับปรุงแก้ไข แต่ถ้าอะไรที่คุณเป็นฝ่ายชนะในเกมธุรกิจก็ดี หรือในการแข่งขันในในบริษัท หรือว่าในกลุ่มในก้อนก็ดีเนี่ย เมื่อคุณชนะแล้วคุณจะไม่ใช่คนที่ไปทับถมคนอื่นๆน่ะ คุณพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำถ้าเขาเหล่านั้นมาถามนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งยื่นไมตรีจิตให้กันนะคะ มันก็เลยทำให้คนอื่นๆเขามองว่าถ้าคนที่มีทัศนคติที่ดีนะ มันจะมีอยู่สองจำพวก คุณเป็นแบบเนี้ยนะคะ คนที่มีทัศนคติที่ดีกับคุณน่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งแล้วไม่ข่มคนค่ะ แต่ถ้าคนที่มีอคติกับเรา เขาจะมองว่าเมื่อเราชนะแล้ว แล้วเราไปแสดงความแบบ อ่า เห็นใจเขาเนี่ย เขาจะมองเป็นอีกแบบเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นปล่อยให้เป็นภาระนะคะ ทางจิตทางใจทางความคิดของเขาเหล่านั้นไป เพราะเราจะไม่เสียเวลา เพราะคุณจะไม่เสียเวลาไปอธิบายหรือไปแสดงนะคะ เหตุผลแสดงจุดยืนอะไรให้คนที่เขามีอคติต่อคุณน่ะ นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนที่ปล่อยวางได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่ถือโทษโกรธ ไม่เอาคำพูด ไม่เอาสิ่งไม่ดีที่เป็นพลังงานลบของคนอื่นๆมาใส่ใจในรายละเอียดในความรู้สึก ไม่มีผลต่อการขับเคลื่อนชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ นะคะ อืม หน่อยมีความรู้สึกว่าคนอื่นๆเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาด้วยนะคะ อืม แล้วก็หากคุณเป็นคนนี้นะ สมมุติหากคุณเป็นคนนี้อ่ะ คุณก็เป็นคนที่แพ้แล้วไม่พานนะคะ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ เพราะคุณรู้ว่าความสามารถของคุณมี มีแค่ไหนนะคะ ก็เอากลับมาปรับปรุง ปรับปรุงตัวเองให้มันดียิ่งขึ้น อืม มันก็เลยทำให้คนรอบข้าง เขาอยากที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ เพราะรู้ว่าการที่แข่งขันกับคุณแน่นอน คุณไม่มีการเล่น เล่น เล่นนอกเกมแน่นอนนะคะ อืม อ่ะ ใบสุดท้ายมาดูกันว่าความเก่งของคุณที่ใครๆต่างก็ยอมรับ การสิ้นสุดวัฏจักร คล้ายๆกัน หน่อยขอเอาอันนี้มาอยู่รวมกันดีกว่า เพราะว่าความหมายใกล้เคียงกันเลย การสิ้นสุดวัฏจักร ถ้าเป็นเนื้องานก็จะเป็นในลักษณะของปิดจ็อบเนาะ ปิดจ็อบ ปิดทุกอย่างได้อย่างแบบ อ่า มันสิ้นสุดแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็อาจจะสิ้นสุดการรอคอยนะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆที่มันเป็นแบบมันถึงเวลา มันถึงการละ การละอปวสาน หรือว่ามันถึงการสิ้นสุดลงแล้วอะ คุณค่อนข้างที่จะยอมรับ คุณอยู่กับปัจจุบัน คุณอยู่กับความจริง บางทีมันอาจจะมีในเรื่องของการสูญเสีย การผิดหวัง คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือวัฏจักรของชีวิตนะคะ มีดีใจก็ต้องมีเสียใจ มีความสุขก็ต้องมีความทุกข์ เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าความเก่งของคุณที่ทุกคนเขายอมรับเลยก็คืออาจจะเป็นคนที่เมื่อต้องได้ตัดจบ หรือว่าสูญเสีย หรือว่าผิดหวังกับอะไรบางอย่าง แล้วคุณสามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็วนะคะ คุณยอมรับ คุณอยู่กับปัจจุบัน คุณอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ คุณไม่ยึดติดนะคะ คุณปล่อยวางได้อย่างรวดเร็ว อันนี้อีกอย่างหนึ่งอ่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความหวังในตัวเองอยู่เสมอนะคะ การสิ้นสุดวัฏจักรนะคะ พระอาทิตย์มันตก แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้น เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าในวันหนึ่งที่เราต้องล้ม ในวันหนึ่งที่เราต้องผิดหวัง มันก็ต้องมีสักวันที่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ หรือว่าเอาชนะ นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ อืม เป็นคนที่มีความหวังอยู่เสมอค่ะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะคะ มันก็เลยทำให้คนรอบข้าง เขาเห็นถึงความเก่งพลังของตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีพลัง energy การต่อสู้เยอะมากๆ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเคยพบเจอเรื่องที่มันเกิดความรู้สึกแบบเสียใจขั้นสุดมาก่อนไหม จนทำให้ชีวิตเนี้ยมันเกิดความปลง พอมันปลงมันปล่อยวางได้มันเหมือนกับมันโดนคัดโดนตัดความรู้สึกตรงนั้นไป มันทำให้ชีวิตหันกลับมาเห็นความสำคัญของปัจจุบัน แล้วก็ปัจจุบันขณะนะคะ แล้วก็เห็นความสำคัญกับสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวมากขึ้นนะคะ เหมือนคนที่ปลงได้กับอะไรบางอย่าง เพราะว่าเหตุการณ์ที่อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจ สูญเสีย ผิดหวังอะไรมา แล้วมันเกิดการโดนกระเทาะนะคะ โดนกระเทาะภายใน มันก็เลยทำให้กลายเป็นคนที่ให้ความสำคัญทุกๆวินาทีนะคะ ให้คุณค่ากับคนที่อยู่รอบข้าง คนที่รัก คนที่เขาเรียกว่าคนที่สำคัญในชีวิตนะคะ นะคะ ในสายตาคนรอบข้างเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่รักครอบครัว ทุ่มเทเพียรพยายามทำเพื่อคนรอบข้าง ทำเพื่อครอบครัว ทำที่เพื่อคนรักนะคะ เต็มที่ อืม หน่อยเชื่อแน่ว่าคนที่มีพลังงานแบบนี้นะคะ ไปไหนก็ไม่มีวันตกต่ำหรอกค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่อดทนได้ อดทนเก่ง มีความหวังนะคะ ถ้าได้รับภารกิจอะไรก็จะมีความเพียรพยายามในการทำสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นคนที่ทำในกติกาด้วยนะ ไม่ ไม่นอกลู่นอกทาง ไม่ไปในทิศทางที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ก็เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ หากใครที่มีพลังงานใกล้เคียงนะคะ ก็ขอให้พิมพ์คำว่า อืม ทำดีสม่ำเสมอก็ได้ค่ะนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย